สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Autochartist เบื้องต้นสำหรับ MT4 ค่ะ ต้องขอบคุณ AETOS ด้วยนะคะที่หาเครื่องมือดีๆ แบบนี้มาให้นักเทรดอย่างเราค่ะ มาเริ่มกันที่ Autochartist ค่ะ เขาก็คือซอฟต์แวร์ที่ช่วยวิเคราะห์นะคะ Technical Analysis แบบอัตโนมัติ ติดตามทุกเทรนด์การซื้อขายช่วยให้นักเทรดอย่างเราเทรดได้ดีและแม่นยำมากขึ้นค่ะ โดย Autochartist นะคะ จุดเด่นของเขาที่เห็นได้ชัดเจนและแตกต่างเลยคือ เขาเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ ซึ่งผู้เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องศึกษาพื้นฐานเกี่ยวกับ Technical Analysis ไม่ว่าจะเป็น pattern ต่างๆ หรือจะเป็นรูปแบบของ Fibonacci ใช่ไหมคะ Autochartist มีให้คุณทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมแล้วก็วิเคราะห์ภาพรวมตลาดได้ง่ายขึ้น จุดเด่นที่ 2 ก็คือเขาให้ข้อมูลที่มันมีประสิทธิภาพนะคะทำให้เราตัดสินใจ เทรดแล้วก็หาคู่เงินที่น่าสนใจในระหว่างวันเพื่อเพิ่มโอกาสได้ค่ะ ต่อไปคือเขาช่วยให้เราประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ตลาดและหารูปแบบที่สำคัญสำคัญในการเทรดก็คือพวก pattern ต่างๆ ที่เป็น Technical Analysis เนี่ยให้กับนักเทรด ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเทรดมือใหม่หรือนักเทรดมืออาชีพก็เลยชอบเครื่องมือนี้เป็นพิเศษค่ะ Autochartist นะคะยังอัปเดตการวิเคราะห์ในทุกวันและทุกช่วงเวลาให้กับเราไม่ว่าคุณจะเทรดสไตล์ไหนเป็น scalping เป็น day trading เป็น swing trading ตัวนี้ค่ะมีให้ครบทุกรูปแบบเลย และจุดเด่นสุดท้ายคือเขาช่วยให้เราลดความเสี่ยงจากการเทรดลงไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความแม่นยำของเขาเนี่ยมากกว่า 60% ค่ะ คุณสมบัติของ Autochartist ที่อยากจะแนะนำเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ว้าวเลยนะคะ มี 6 อัน อันแรกก็คือตัว Technical Analysis เขาสร้าง Technical แบบนี้เนี่ยมาให้ทั้งหมด 16 Pattern อันที่ 2 คือเขามี Fibonacci Pattern ให้มากถึง 6 แบบ Retracement ธรรมดาและแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น ต่อไปเขาสามารถบอกความผันผวนของราคา ความผันผวนใน Time Frame H1 H4 Daily Monthly ราคาสามารถเหวี่ยงและเคลื่อนที่ไปได้สูงสุดประมาณไหน อันนี้ค่ะสามารถบอกได้ ต่อไปนะคะเขาบอกแนวรับแนวต้านนัยสำคัญได้คือ Key Level ที่สามารถย้อนกลับไปและมีความแม่นยำสูงกว่า 80% สำหรับเครื่องมือนี้ อันต่อไปค่ะเขาบอกถึง Market Report ให้กับเราค่ะ รายงานสภาวะตลาด ตั้งแต่ตลาดฝั่งโตเกียว ลอนดอน นิวยอร์กเปิดนะคะ อัปเดตให้เราตลอดทำให้เราเนี่ยไม่พลาดข่าวสารและสามารถติดตามข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆ ในระดับเศรษฐกิจมหภาคได้นะคะ และยังบอก action ต่างๆ ให้เราได้ด้วย สุดท้ายค่ะเขาบอกถึง performance statistic ก็คือสถิติที่มันมีประสิทธิภาพนะคะ pattern ที่เขาวิเคราะห์มาในแต่ละคู่เงินและสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยย้อนหลังไป 6 เดือน มีความแม่นยำมากแค่ไหน ซึ่งจากที่ทดลองมาแล้วเนี่ยความแม่นยำสูงมากนะคะ เขาเคลมไว้ว่า 60% แต่ว่าเราสามารถคัดเลือกได้นะคะว่าความแม่นยำของ Autochartist หรือเครื่องมือที่เราอยากเห็นเนี่ยอยากแม่นยำสูงสุดไปที่ 85% เราก็สามารถฟิลเตอร์ได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นคุณสมบัติของ Autochartist ที่รับรองว่าถ้าคุณได้ใช้เนี่ยคุณจะชอบมาก ๆ เลย เมื่อเราดาวน์โหลด Autochartist แล้วก็ Plug in เข้ามาใน MT4 ของเราเรียบร้อยเนี่ย เขาจะอยู่ที่ช่อง Expert Advisor นะคะ และจะมีตรงนี้ค่ะว่า Autochartist คุณดับเบิลคลิกเข้ามาค่ะ คุณจะเจอหน้าตาเป็นเวอร์ชันนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้สังเกตมุมนี้ก่อนเลยค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ ตัวเครื่องหมายตัวนี้symbol กรวยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปค่ะ จะมีให้เราเลือกฟิลเตอร์หลาย ๆ แบบนะคะ จะแบ่งประเภทให้เราฟิลเตอร์ให้เราใช้ได้ง่ายมาก ๆ นะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัว chart pattern เราสามารถเลือกได้ว่า chart pattern ที่เกิดเรียบร้อยแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้น เราสามารถติ๊กเลือกได้ 2. คุณเลือก Fibonacci Pattern แบบที่เกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้น ตัวต่อไป Key Level แนวรับแนวต้าน คุณสามารถเลือกได้ว่าราคาเนี่ย break out หรือราคากำลังขึ้นมาทดสอบนะคะ สามารถเลือกได้และเลือกได้ทั้งคู่ด้วย คุณเลือก Big Movement การดูภาพรวม Momentum ในช่วงนั้นที่เป็น Momentum รุนแรง คุณสามารถเลือก Consecutive แท่งเทียนต่อเนื่องนะคะ ติดต่อกัน 4 5 6 7 แท่งเทียน ตัวนี้บอกได้หมด ต่อไปตัว time frame นะคะ คุณสามารถเลือกได้แต่ time frame M15 ไปจนถึง daily สามารถเลือกได้ หากกลยุทธ์ของคุณเป็น scalp คุณจะเลือกตัว M15 M30 H1 อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้ากลยุทธ์ของคุณเป็น day trade ก็จะอยู่ที่ H1 H4 แล้วก็ M30 หากกลยุทธ์ของคุณเป็น swing trade ก็จะเลือกอยู่ 2 อัน แล้วก็เป็น daily แบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะคะ หากว่าเลือกได้แล้วค่ะ กด save ค่ะ หน้าต่างของ Autochartist เนี่ยก็จะขึ้นมาฟิลเตอร์แบบนี้ตามที่คุณต้องการ หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าที่เกิดการ confirm เกือบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าหน้าท้ายๆเนี่ยจะเห็นว่าสัญลักษณ์เป็นสีเทาเยอะ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ confirm นั่นเอง เอาล่ะ เรามาเลือกสักชิ้นหนึ่งนะคะนิวซีแลนด์ดอลลาร์นิวซีแลนด์ Japan นิวซีแลนด์ Japan มาดูนิวซีแลนด์ Japan กันค่ะ เป็น triangle ขาลงนะคะ ลองกดดูค่ะ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็น triangle แบบ descending เนาะ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ แล้วเขามองว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยหลุดกรอบนี้ลงมาได้ มีโอกาสที่ราคาจะมาทดสอบที่ 86.6 นะคะ ถ้าหากว่าเราดูก็อยู่ประมาณที่ 1,000 จุดโดยประมาณ ทำให้เรารู้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นขาลงมากกว่าขาขึ้น โดยการเก็บระยะที่ 1,000 จุดโดยประมาณ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูตัวคู่นี้กันค่ะ ออสเตรเลีย ฟรังสวิสเป็น Big Movement แบบขาลงนะคะเราก็ลองคลิกดู เขาก็จะบอกแล้วว่าเป็น Big Movement แนวรับนัยสำคัญอยู่ที่ตำแหน่งนี้ก็คือ 0.5593 หากว่าเราจะเทรดระยะมันจะเหลืออีกแค่ 229 เท่านั้น คุณก็ต้องมาวางแผนต่อว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยหลุดแนวรับตรงนี้มีโอกาสลงต่อไหม หรือว่าถ้าถึงแนวรับนัยยะสำคัญตรงนี้ราคาจะเด้ง หากเด้งก็น่าจะเด้งอยู่ในกรอบที่ 0.868 โดยประมาณ ก็คือประมาณ 900 จุดโดยประมาณ แบบนี้ค่ะ เครื่องมือก็จะคัดเกณฑ์ให้เรา และต่อไปค่ะ หากว่าเราสนใจเฉพาะคู่เงินนั้นๆ แบบเฝ้าเลย จะเห็นว่าตัวทองคำค่ะ เป็น Big Movement และราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านนัยสำคัญที่ 1998 เสร็จปุ๊บจะเห็นว่าหน้าจอนี้อยู่ที่ราคาทองคำใช่ไหมคะ เราติ๊กตัวนี้ออกเลยค่ะ Display all symbols ออกปุ๊บ เมื่อติ๊กออกค่ะ ตัวฟิลเตอร์ที่จะขึ้นมาจะเป็นฟิลเตอร์เฉพาะคู่เงินหรือสินทรัพย์ที่เราสนใจเท่านั้นว่าตอนนี้ค่ะ มันมีแนวโน้มเป็นแบบไหน ถ้าเห็นตรงนี้หมายความว่าอะไรคะ ตัว Autochartist บอกเราว่าตอนนี้ทองคำเคลื่อนที่เป็น Big Movement แปลว่ามีโมเมนตัมขาขึ้นจำนวนมาก ประกอบกับมี Consecutive ก็คือแท่งเทียนติดกันต่อเนื่องเป็นขาขึ้นติดต่อกันใน Time Frame H4 กับ Daily ถ้าแบบนี้เราจะรู้ทันทีค่ะว่าเราควรเทรดขาขึ้นมากกว่าขาลงสำหรับการเทรดทอง และเป้าหมายของทองก็คือบริเวณนี้ ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเราจะเข้าในช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะทำกำไรอยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 1,700 จุดนั่นเอง เนี่ยก็เป็นไกด์ที่บอกว่ามันช่วยคัดกรองคู่เงินที่น่าสนใจในระหว่างวันให้กับเราทำให้เราตัดสินใจในการเทรดได้ง่ายขึ้น และเนี่ยก็คือเครื่องมือดีๆ ที่เรียกว่า Autochartist ที่ AETOS มีให้กับเรา และเขายังไม่หมดนะคะ คุณสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ด้วยค่ะ Calculator ค่ะ ซึ่งคุณสามารถค่ะกำหนดความเสี่ยงแบบ Equity ความเสี่ยงที่ Balance หรือความเสี่ยงที่ Cash Amount ที่เหลืออยู่ได้ทั้งหมด และประกอบกับเส้นแนวรับแนวต้านที่เขาจะบอกได้ว่า เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นซื้อของเราเส้น stop loss ตรงนี้ของเราอยู่ประมาณนี้ก็จะขึ้นเป็นทั้งสีแดงสีส้มให้เราตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนเวลาคุณจะ action คุณก็ต้องกด Open Order เอาเองนะคะ และนี่ก็คือวิธีการใช้ Autochartist ที่ AETOS มีให้กับลูกค้าของ AETOS ทุกคนเลยค่ะ หากว่าคุณต้องการข้อมูลแบบนี้นะคะจาก AETOS ค่ะ คุณมาที่นี่ค่ะ หน้าเว็บไซต์ของ AETOS นะคะ และคุณต้องเปิดบัญชีก่อนค่ะ เมื่อคุณเปิดบัญชีนะคะ เขาจะอยู่ที่หน้า Bit Center นะคะ และเลือก Autochartist ค่ะ จะมีวิธีการบอกข้อมูลทุกอย่างให้กับคุณนะคะ ทาง AETOS เองเนี่ยก็จะฟิลเตอร์ตัวนี้มาให้กับคุณนะคะ อยู่ในรูปแบบไหนสามารถคัดเลือกได้หมดเลยค่ะ ว่าคุณชอบเทรด Forex โลหะหรือสินทรัพย์อื่นๆนะคะ รวมไปถึงการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เนี่ยคู่ไหนน่าสนใจที่สุดค่ะ และยังมีแอปพลิเคชันให้กับคุณด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ AETOS มีให้กับคุณรวมไปถึงวิธีการติดตั้ง แล้วก็วิธีการ บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ Autochartist ในการใช้งานนะคะ หากคุณดูจบแล้วนะคะ มีข้อสงสัยหรือมีคำถามใดๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลย หรือต้องการเปิดบัญชีออนไลน์กับ AETOS นะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Since its inception in Sydney in 2007, AETOS has grown to be a leading global online trading services provider, extending its roots from Australia to reach over 100 countries and regions around the world. Through 16 years of dedication and innovation, AETOS has risen above more than 3,000 industry peers to become one of the top 20 online trading services provider in the world. At AETOS, we offer an all-in-one trading platform that enables global traders to access diversified derivative products, including Forex, indices, metals, energies, shares, cryptos, and ETFs, and trade in global markets anytime, anywhere. At AETOS, we value regulatory compliance and hold the three major licenses in the world, ensuring our commitment to providing fair, secure, and transparent trading services that adhere to regulatory requirements. At AETOS, we understand that every client is unique, and we are committed to delivering tailored solutions with dedicated local teams across Australia, United Kingdom, Singapore, Vietnam, Thailand, Malaysia, Hong Kong, and more. We provide comprehensive services in multiple languages, ensuring that our clients receive the support they need. At AETOS, we never stand still. We are committed to innovation and continuous improvement. By staying at the forefront of technological advancements, we deliver market-leading trading tools and support to help our clients stay ahead of the curve. At AETOS, we understand that business success and social responsibility go hand in hand. That's why we have made it our mission to not only provide exceptional products and services, but also to make a positive impact on the communities we serve.
Over the past 16 years, AETOS has been recognized by the industry with over 50 top awards worldwide. We are proud of our achievements, and we will continue to push the boundaries and strive for excellence in all that we do. Achieving success is a journey, not a destination. AETOS will always commit to leading the way with innovative tools and services for global clients.